สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องราวของจันทร์ในดวงชะตากันค่ะ อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้แล้วนะคะว่าในวันนี้เราจะมาพูดถึงความหมายของจันทร์ที่กุมลัคนา แล้วก็จันทร์ที่สถิตในภพต่างๆของดวงชะตานะคะ ว่าจะให้ความหมายแตกต่างกันอย่างไร และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามารู้จักกับความหมายของจันทร์ที่กุมลัคนาในราศีต่างๆกันเลยค่ะ ลัคกุมจันทร์ท่านทายทำนายร้อง มีสิ่งของมั่งคั่งดังประสงค์ ชอบซื้อขายค้าเป็นยายง เกศาบางรูปทรงสวยงามดี อุดมโชคโภคทรัพย์สมบัตินัก รวยลูกรักภริยาอีกทาสี เสียแต่โรคในท้องปองราวี ตามคัมภีร์กล่าวไว้ไม่อำพราง โดยที่จันทร์กุมลัคนาในราศีเมษนะคะ ท่านว่าว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้ชอบรักสวยรักงาม ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขสบาย ได้คู่ครองที่ดี มีผู้ใหญ่ให้ความอุปการะช่วยเหลือ และจะเป็นผู้ที่มีหลักฐานบ้านช่อง แต่ว่าข้อเสียก็คือมักจะใช้จ่ายเก่งนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีพฤษภ ท่านว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้มีลักษณะเป็นที่ต้องตาของคนทั่วไป ชื่อเสียงดี ได้รับผลดีจากญาติพี่น้อง ประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต จิตใจเข้มแข็งและมีความปรารถนาแรงกล้านะคะ ต่อมาค่ะ จันทร์กุมลัคนาในราศีเมถุน เจ้าชะตาเนี่ยจะมีรูปร่างสวยงาม ชอบแต่งตัวสะสวย จะได้คู่ครองรูปร่างงดงาม มีความหลงใหลผูกพันกับเพศตรงข้าม จิตใจเนี่ยมักจะหวั่นไหวกระวนกระวายในเรื่องทรัพย์สินด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีกรกฎนะคะ ท่านว่าว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้มีผิวพรรณสดชื่น รูปกายได้สัดส่วน จิตใจเยือกเย็นสุขุม เก็บความรู้สึกไว้ได้เป็นอย่างดี มีฐานะมั่นคง แล้วก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง รักชีวิตที่เป็นอิสระนะคะ ต่อมาผู้ที่มีจันทร์กุมลัคนาในราศีสิงห์นะคะ ท่านว่าเจ้าชะตาเนี่ยมักจะคล้องอยู่ในความระแวงสงสัย เป็นคนเจ้าอารมณ์โกรธง่าย ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถ้าเป็นสตรีเนี่ยคู่ครองก็มักจะเกรงกลัว ในตามักจะมีตำหนิ หรือว่าอาจจะพิการได้นะคะ ต่อมาค่ะ ผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีกัน เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้มีร่างกายงดงาม จิตใจเบิกบาน นิสัยสงบเสงี่ยม มีศิลปะในเรื่องการฝีมือ ได้คู่ครองที่มีรูปร่างสวยงาม ขยันขันแข็ง หาเงินเก่ง และมักจะเกิดลาภผลเนืองๆ ชอบติดต่อกับเพศตรงข้ามนะคะ ต่อมาค่ะผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีตุลนะคะท่านว่าว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้มีลักษณะโออาภูมิฐาน มีสง่าราศีทำให้เป็นที่นิยมนับถือของบุคคลที่ได้พบเห็น มีสติปัญญาซึ่งสามารถพาตนให้พบกับความเป็นผู้มีเกียรติและอำนาจ บังคับใจบังคับตนให้อยู่ในมุมสงบ ไม่ทะเยอทะยานหรือใฝ่สูงจนเกินตน และจะได้รับผลดีจากการมีคู่ครองนะคะต่อมาผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีพิจิกนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้มีจิตใจอ่อนไหว มุ่งอยู่กับความระแวงสงสัยไม่สิ้นสุด วิถีชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะอาภัพนะคะ มันเกิดมีเหตุสุดวิสัยมาขวางทางเดินของชีวิตเสมอ ศีลธรรมอาจจะหย่อนยานทำให้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเกินไปนะคะ ต่อมาค่ะผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีธนูนะคะ ท่านว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้มีอายุยืน ชอบศึกษาหาความรู้ มีความสามารถในการยกระดับชีวิตของตน เป็นคนมีจิตใจเข้มแข็งและก็ปฏิบัติตนตรงไปตรงมา ปราศจากการเกรงอกเกรงใจผู้ใด อาชีพจะถาวรมั่นคง แล้วก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมาผู้ที่มีจันทร์กุมลัคนาในราศีมังกร เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีจิตใจไม่ใฝ่อยู่ในความสงบ ใจคอไม่แน่นอน คิดจะเกิดความโลภอยู่ร่ำไป สร้างความดีของตนบนความทุกข์ยากของผู้อื่น เป็นผลที่แฝงไว้ด้วยเงื่อนงำอำพราง ไม่ยอมให้ใครเนี่ยจับจุดอ่อนของตนได้นะคะ ต่อมาค่ะ ผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีกุม ท่านเมื่อเจ้าชะตาจะมีสุขภาพร่างกายไม่สู้จะสมบูรณ์ จิตใจไม่ปกติ ประสบกับความรำคาญจากการวุ่นวายของภรรยา การเงินไม่สู้อำนวยผลดีให้ หาผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนได้ยาก มีสิ่งที่ก่อกวนให้เกิดความรำคาญอยู่ร่ำไปนะคะ สุดท้ายนะคะ ผู้มีจันทร์กุมลัคนาในราศีมีน เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ควบคุมกำลังใจอย่างแน่วแน่มั่นคง มีพรสวรรค์อันสามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่ลี้ลับได้ และก็คาดคะเนการไกลได้แม่นยำ เป็นผู้มีร่างกายเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม จะได้คู่ครองและบุตรที่ดี เป็นบุคคลเจ้าสำราญ มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงในเชิงชู้สาวเป็นพิเศษนะคะ ต่อมาเรามาดูความหมายของจันทร์ที่สถิตในทวารทศภพกันนะคะ โดยในที่นี้เนี่ยจะขอยกตัวอย่างจากผู้ที่มีลัคนาในราศีเมษเหมือนเช่นเคยนะคะ เริ่มที่จันทร์ที่อยู่ในภพที่สองหรือว่าภพกดุมภะ แสดงถึงทรัพย์สินการเงินของเจ้าชะตา เมื่อจันทร์เนี่ยเข้าประจันในภพนี้ของชะตาใดนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์บอกให้ทราบถึงฐานะทางการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยว่าเป็นในทำนองดีชั่วเช่นไร จุดที่เพ่งเล็งให้เห็นพิจารณาฐานะของจันทร์ในภพที่สองเนี่ยว่าอยู่ในสภาพที่เป็นอุดเกษตร เป็นนิจหรือประ หากอยู่ในสภาพที่ดี เช่นเป็นอุดเกษตร หรือมีดาวเคราะห์อื่นเนี่ยเข้าร่วมส่งกระแสโยกมุมที่ดีนะคะ ก็เป็นอันพยากรณ์ได้ว่าการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะมีผลอยู่ในระดับดี แต่หากอยู่ในตำแหน่งชั่วเช่นเป็นนิจหรือประนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์ที่ส่งกระแสสัมพันธ์เป็นมุมโยกร้ายให้เนี่ย ฐานะทางการเงินก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างอัตคัดขัดสน ถ้าหากอยู่ในสถานปานกลาง ไม่อยู่ในตำแหน่งดีหรือชั่ว แล้วก็ไม่มีโยกเกณฑ์ทั้งร้ายและดีจากดาวอื่นเนี่ย ก็เป็นไปในสภาพปกติ เพราะเหตุที่ว่าจันทร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่มีการโคจรไม่สม่ำเสมอนะคะ คือมีทั้งข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรม ฉะนั้นเนี่ยสภาพการของจันทร์เมื่อประจำในภพที่สองเนี่ยก็ทำให้การเงินเจ้าชะตาเนี่ยเป็นไปในทำนองการหมุนเวียนไม่คงที่ หากเป็นเรื่องการค้าก็ควรจะเป็นการค้าส่ง หรือตัวแทนไม่เหมาะกับการลงทุนกระทำเป็นปึกแผ่น ชอบแต่การค้าชนิดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ นอกจากนี้ในชะตาชายเนี่ยจันทร์ยังให้ความหมายไปถึงเรื่องของเพศตรงข้ามอีกในหนึ่งหากจันทร์ในภพที่สองเนี่ยอยู่ในสภาพดีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาจะบังเกิดขึ้นภายหลังชีวิตสมรส ถ้าจันทร์เสียก็จะทำให้เกิดความวิบัติ เพราะเพศตรงข้ามเป็นเหตุ โดยเฉพาะผู้มีลัคนาในราศีมังกรและมีจันทร์อยู่ในภพที่สองคือราศีกุม ชีวิตหลังจากการสมรสแล้วเนี่ยจะตั้งตัวเป็นหลักฐานได้นะคะ โดยจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่ให้ความหมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับกระแสการเงิน หากจันทร์ในชะตาเนี่ยมีดาวเสาร์เข้ามาส่งกระแสสัมพันธ์เป็นโยกร้าย คือทับกันได้องศาเป็นเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแก่กัน การเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นด้วยความอัตคัดขาดแคลน หรือหากมีดาวพฤหัสบดีกับจันทร์มีระยะมุมเบียนกัน คือ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแก่กัน เจ้าชะตาจะพบความวิบัติในการจ่ายเงินให้หมดเปลืองไปอย่างหาสาระไม่ได้นะคะ ส่วนจันทร์เนี่ยหากสถิตในภพที่สาม จันทร์เป็นสามกับลัคนานี้เนี่ยตำราโหรไทยเราเนี่ยยกย่องว่าเป็นจันทร์ราชาโชคเป็นตำแหน่งที่ดี อันสามารถแผ่อิทธิพลเนี่ยป้องกันกระแสของดาวบาปเคราะห์ที่โคจรมาทับลัคในชะตา โดยสามารถแบ่งบรรเทาทุกข์โทษได้ครึ่งหนึ่งนะคะ โดยจันทร์ที่สถิตในภพที่สามแห่งดวงชะตานี้เนี่ยจะบันดาลผลให้เจ้าชะตาเป็นคนชอบการท่องเที่ยว ชอบเปลี่ยนแปลงมากกว่าที่จะมีชีวิตอยู่อย่างซ้ำซากจำเจ เช่นชอบเปลี่ยนการงานมีอารมณ์เพ้อฝัน จึงทำให้จิตใจเนี่ยไม่คงที่เปลี่ยนใจได้ง่าย มีความรอบรู้ดี จะได้รับอุปการะจากวงญาติ โดยให้พิจารณาผลดีชั่วประกอบจากตำแหน่งที่จันทร์สถิต และมีความสัมพันธ์ของดาวอื่นที่มีต่อจันทร์ ในระยะมุมเป็นโยคดีหรือร้ายประกอบด้วย ส่วนจันทร์ที่เข้าประจำในภพที่สี่ หากตำแหน่งของจันทร์ในภพที่สี่เนี่ยเป็นอุดเกษตร หรือมีดาวเคราะห์อื่นส่งกระแสสัมพันธ์เป็นมุมโยคดีให้ จะส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินมีฐานะมั่นคงจันทร์ในภพที่สี่เนี่ยยังบันดาลให้เจ้าชะตาเนี่ยชอบมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เช่นชอบเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงาน ถ้าในดวงชะตาที่มีดาวเคราะห์อื่นสนับสนุนชะตาในทางที่ดี เจ้าชะตาที่มีจันทร์ในภพที่สี่เนี่ยก็เหมาะกับการชนิดที่เป็นงานเคลื่อนที่ ไม่เหมาะสมกับงานประจำ บุคคลที่มีจันทร์สถิตในภพที่สี่เนี่ยในบั้นปลายชีวิตเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ ฉะนั้นจึงไม่ควรหวังอะไรในสิ่งที่เป็นเรื่องของการคงทนถาวรให้มากนักเว้นแต่ว่าภพที่สี่ของชะตานั้นเนี่ยจะตรงกับราศีกรกฎ หรือตรงกับสถิระราศี จำพวกราศีคงที่อันได้แก่พฤษภ สิงห์ พิจิก กุม และปราศจากกระแสสัมพันธ์ที่มีระยะมุมเป็นโยกร้ายจากดาวเคราะห์อื่น ส่วนที่มีจันทร์เข้าประจำอยู่ในภพที่ห้า เจ้าชะตาจะพอใจในสิ่งที่กระทำอันเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ ชอบประกอบการลงทุนที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ถ้าเป็นการที่ต้องลงทุนเพื่อการเสี่ยงอันเนื่องจากสาธารณประโยชน์ จะบันดาลผลให้สำเร็จเป็นอย่างดีนิสัยใจคอร่าเริงชอบการรื่นเริงบันเทิงใจ ชอบคลุกคลีกับเด็กและหมู่หญิง จะมีบุตรหญิงที่น่ารัก ส่วนผู้มีจันทร์สถิตในภพที่หก ถ้าเจ้าชะตาเป็นหญิงเนี่ยให้พิจารณาเรื่องอนามัยให้มาก สุขภาพจะไม่สู้สมบูรณ์เช่นมีอาทิตย์ที่มีระยะมุมเป็นโยกร้ายแก่จันทร์ก็จะทำให้สุขภาพอ่อนแอไม่แข็งแรง หรือมีศุกร์มีระยะมุมเป็นโยกร้ายแก่จันทร์ก็จะทำให้สุขภาพอ่อนแอ และหากมีเสาร์หรืออังคารร่วมอยู่กับจันทร์และศุกร์ด้วยแล้ว สุขภาพของเจ้าชะตาเนี่ยจะเกิดความเดือดร้อนรำคาญอยู่ร่ำไป ทั้งนี้แม้ว่าจันทร์จะไม่ได้อยู่ในภพที่หก ก็ใช้ผลพยากรณ์นี้ได้เช่นกันภพที่หกหรือภพอรินี้เนี่ยให้ความหมายในภพของศัตรู แต่เป็นศัตรูชนิดเล็ก เล็งกับวินาศนะหรือศัตรูใหญ่ ศัตรูเล็กอันได้แก่ความเจ็บไข้ หนี้สิน เครื่องอุปโภคบริโภค บริวารใช้สอย ฉะนั้นผู้มีจันทร์ในภพที่หกเนี่ยมักมีงานในด้านบริการประชาชนมาก หากจันทร์ในภพที่หกได้รับกระแสสัมพันธ์เป็นระยะมุมในโยคดีจากพฤหัสบดีศุกร์หรืออาทิตย์ จะทำให้ได้รับประโยชน์จากการงานเป็นอย่างดีนะคะ ชะตาใดหากมีจันทร์สถิตในภพที่หกได้รับกระแสเบียนในระยะมุมเป็นโยกร้ายกับอังคารเสาร์หรือมฤตยูและเนปจูน ให้ระวังบริวารที่ร่วมงานเนี่ยจะทำให้เสียผลการงาน และอาจจะทำให้ต้องเสียเงินทอง มีคนใช้เนี่ยก็ไม่คงทนถาวรต้องผลัดเปลี่ยนบ่อยๆ ชะตาของผู้มีจันทร์ในภพที่หกเนี่ยโดยมากมักจะเป็นนายที่เลี้ยงคนให้ได้ดีเป็นส่วนมาก แต่ผลที่สุดตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นนายที่ยากจนได้นะคะสำหรับโหราศาสตร์ไทยเนี่ยหากจันทร์ประจำในภพที่หกของดวงชะตา ท่านเรียกว่าจันทร์นั้นได้ตำแหน่งสิทธิโชค ถือว่าคุ้มภัยจากบาปเคราะห์อันโคจรมาทับลักทับจันทร์ได้ครึ่งหนึ่ง ส่วนผู้มีจันทร์สถิตในภพที่เจ็ดนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยอาจมีคู่ครองหลายคน และจะทำให้คู่ครองเนี่ยมีจิตใจโลเลไม่แน่นอน เพราะเหตุที่จันทร์เป็นดาวที่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย หากดาวจันทร์ในภพที่เจ็ดนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งอุดเกษตร จะทำให้คู่ครองของเจ้าชะตาเป็นคนมั่นคงมีหลักฐานดี โดยตรงข้ามหากเข้าสู่ตำแหน่งนิจประแม้ฐานะไม่ดีแล้วก็ตาม มักจะชอบประพฤติตนในทางที่ผิด และมีจิตใจแปรปรวนไม่มีความแน่นอนเลยในตัว หรือหากมีดาวเคราะห์ที่ดีเช่นพฤหัสศุกร์และอาทิตย์ เข้ามามีกระแสสัมพันธ์ในมุมโยกดีกับจันทร์ในภพที่เจ็ด ก็จะเป็นเครื่องสร้างความดีเด่นให้แก่คู่ครอง แต่หากเป็นระยะมุมในโยกร้าย ให้ระวังการแตกแยกให้ดี เนื่องจากคู่ครองนี้มีอารมณ์อ่อนไหว ถูกผู้อื่นชักจูงไปโดยง่าย ส่วนผู้มีจันทร์สถิตในภพที่แปด เจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับมรดกหรือว่าได้ลาภจากคู่ครอง ได้รับส่วนแบ่งจากการร่วมหุ้น ในเมื่อจันทร์นั้นเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดี หรือรับกระแสสัมพันธ์จากดาวศุภเคราะห์ในมุมโยกดี แต่หากจันทร์ในภพที่แปดเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ให้โทษ หรือรับกระแสสัมพันธ์จากดาวบาปเคราะห์ ในระยะมุมที่เป็นโยกร้ายเบียนบ่อนจะทำให้เสียเงินโดยเพศตรงข้าม การเข้าหุ้นร่วมทุนกับผู้อื่นเนี่ยจะนำความหายนะมาให้ การตายของคนที่มีจันทร์ในภพที่แปดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในที่ที่ใกล้น้ำ หรือว่าเป็นการเดินทางทางน้ำนะคะ ส่วนผู้มีจันทร์สถิตในภพที่เก้า เจ้าชะตาจะได้รับความสำเร็จในการศึกษาขั้นสูง ได้เดินทางไปต่างประเทศ ถ้าจันทร์ในชะตานั้นเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดี เช่นเป็นอุดหรือเกษตร หรือจันทร์นั้นเนี่ยได้รับตำแหน่งสัมพันธ์ดีจากดาวศุภเคราะห์ คือมีเข้ามาเป็นระยะมุมโยกดี เจ้าชะตาจะได้รับเกียรตินิยมขั้นสูงในการศึกษา ชีวิตเนี่ยจะสูงรุ่งโรจน์ยิ่งๆขึ้นไปในอนาคต ถ้าหากจันทร์นั้นเนี่ยถูกกระแสเบียนจากดาวบาปเคราะห์ จะทำให้เป็นผู้คิดเพ้อฝันเลื่อนลอย โดยหาสาระไม่ได้ส่วนผู้มีจันทร์สถิตในภพที่สิบ เจ้าชะตาจะเหมาะกับอาชีพที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ได้แก่การค้าขายที่ต้องมีการวิ่งเต้น ขึ้นล่อง การขนส่ง การค้าขายทางน้ำ หรือการค้าสินค้าประเภทสาธารณูปโภค การงานที่ต้องมีการติดต่อประชาชน และหากอยู่ในตำแหน่งที่ดี เช่นเป็นเกษตร เป็นอุด หรือได้รับกระแสสัมพันธ์จากอาทิตย์พฤหัสบดีและศุกร์ ในฐานะที่เข้ามาเป็นระยะมุมเป็นโยกดีกับจันทร์อันสถิตในภพที่สิบนี้เนี่ย จะช่วยให้เจ้าชะตาประสบความรุ่งเรือง มีรายได้อย่างดีมากนะคะแต่หากจันทร์ที่ประจำในภพที่สิบเนี่ยไม่ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดี เช่นอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจหรือประ หรือได้รับกระแสเบียนจากดาวบาปเคราะห์เข้ามาเป็นเชิงมุมโยกร้าย จะทำให้ฐานะการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยไม่มั่นคง มีการเปลี่ยนแปลงให้ลงสู่สภาพตกต่ำได้ง่าย เนื่องจากลักษณะของจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายอยู่แล้ว เมื่อได้รับกระแสเบียนเข้ามาก็เลยทำให้สถานะเนี่ยพลิกตกต่ำได้ง่าย ฉะนั้นหากผู้ใดมีจันทร์ในชะตาตามที่กล่าวเนี่ยก็ควรทำตนเป็นบุคคลที่หาความชำนาญในอาชีพต่างๆโดยไม่จำกัด เมื่อพลาดจากงานนี้เนี่ยจะได้จับงานอย่างอื่นต่อไปได้นะคะ จันทร์หากประจำอยู่ในภพที่สิบ ตามตำราโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเราเรียกตำแหน่งของจันทร์นั้นว่าอมฤคโชค ถือว่าให้คุณแก่ชะตา สามารถคุ้มภัยจากบาปเคราะห์ที่โคจรมาทับลักทับจันทร์ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนผู้มีจันทร์สถิตในภพที่สิบเอ็ด เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นผู้กว้างขวางในการสังคม มีเพื่อนฝูงชายหญิงมาก และเพื่อนเหล่านั้นเนี่ยก็จะอำนวยผลประโยชน์ให้กับเจ้าชะตา เจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับความอุปถัมภ์จากหญิง คือหญิงที่สูงศักดิ์หรือสูงอายุ แต่หากจันทร์ในชะตานั้นเนี่ยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เสื่อม คือเป็นนิจประ หรือได้รับกระแสเบียนจากดาวบาปเคราะห์ที่โคจรเข้ามาสถิต เป็นระยะมุมส่งผลสัมพันธ์เป็นโยกร้ายแก่จันทร์ในภพนี้ จะทำให้ได้รับความเดือดร้อนจากเพื่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเพื่อนผู้หญิงจันทร์ในภพที่สิบเอ็ดนี้เนี่ยมีชื่อเรียกอีกสถานหนึ่งว่าลาภโชค จัดว่าเป็นดาวที่ให้คุณหนุนชะตามากนะคะ สุดท้ายผู้มีจันทร์เข้าประจำอยู่ในภพที่สิบสอง เจ้าชะตาเนี่ยเหมาะจะมีชีวิตอยู่อย่างสันโดษลี้ลับห่างไกลชุมชน เพื่อความสำเร็จผลในการอบรมจิตให้บริสุทธิ์ มักจะคล้องอยู่กับความลึกลับ มีบุคลิกลักษณะที่ทำให้คนมองเห็นเป็นปมด้อย จึงไม่สมควรทำตนเป็นคนที่มีปมเด่น จะทำให้เป็นที่หมั่นไส้ของคนทั้งหลาย เจ้าชะตาเนี่ยมักจะถูกข่มให้อยู่ในแนวหลังของพรรคพวกเสมอ ชะตาใดที่มีจันทร์อยู่ในเรือนวินาศ คือในภพที่สิบสองนี้เนี่ยจงพยายามตั้งมั่นอยู่ในศีลานุวัตร เพราะว่าเป็นชะตาที่มีชีวิตใกล้กับโซ่ตรวนคือคา หรือว่าการจองจำติดคุกได้ง่ายมากนะคะ โดยตำแหน่งสำคัญอันเข้มแข็งของจันทร์อีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็คือตำแหน่งจันทร์เพ็ญ ได้แก่จันทร์ที่อยู่ในเขตบุรณมี เมื่อเข้าสถิตในภพใดเนี่ยก็ย่อมบันดาลผลดีให้กับภพนั้นได้นะคะ ค่ะทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของจันทร์ในดวงชะตาในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณกันเหมือนเช่นเคยด้วยนะคะ แต่เรื่องราวที่น่าสนใจของจันทร์ในดวงชะตาเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนหน้าค่ะเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจันทร์กับกระแสสัมพันธ์ดาวเคราะห์อื่นเนี่ยจะมีผลต่อดวงชะตาของเราอย่างไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างมากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นี่ก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ